มา
ไม่ใช่แล้วเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้พูดให้ฟังว่าถ้ามีกระบานี่คือพม่าบองสลันเนียง
บอสลันเนีย
แมวบองรองกุกุพเนีย โมซิบายโมซิบาย
โมโหบาย
โมซิบายบอหรือบายเหรอปะ โมซิมีมีตัวมันจะไหม โมซิบายไปจะบอกงงดิสัตว์งง เดี๋ยวว่าแต่มึงเลยอีนี่ก็งง
งงเนี่ยมึงสนุกกันสองคนอ่ะ
มีแฟนยังครับ
มีแล้ว
แล้วแฟนมาไหม
มา
แฟนอยู่ไหน อันนี้ถามตรงๆถามตรงๆห้ามโกหก โดนเปิดบลูทูธล่าสุดเมื่อไหร่ครับ16ไม่น่าเชื่อ16ก็โดนระเบิดรุตุระระ
ต้องเปิดบลูทูธแล้วเหรอ
โอเคเลยเราพวกเดียวกันตีมือ เอางี้เดี๋ยวเต้นเมรอนทีละคน ทีละคน
คนนะ
พี่หมิว พี่หมิวมาร้องเต้นเมรอนตัวอย่าง